Hello สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับคำศัพท์หมวดยานพาหนะและการเดินทางนะครับ Vehicles and Transportation Word List อย่าลืมกด subscribe นะครับ ในช่อง The Bright English ด้วยนะครับ Car Car Motorcycle Motorcycle Bicycle Bicycle Van Van Bus Bus Train Train Subway Subway ความหมายของมันก็คือรถไฟใต้ดินนะครับ Subway นะครับ รถไฟใต้ดิน Plane Plane Helicopter Helicopter Rocket Rocket Ship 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 ก็จะเป็นเรือลำใหญ่นะครับ เรือขนส่งนะครับ Ferry Ferry นะครับ เรือ ferry นะครับ หรือที่คนไทยออกเสียงว่าเรือ ferry นะครับ เรือสำราญนะครับ เรือท่องเที่ยวนะครับ เรือสำราญนะครับ Ferry นะครับอ่านว่า ferry นะครับ Boat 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 นี่ก็จะเรือลำเล็กมาหน่อยนะครับ นี่ก็เป็น speed boat นะครับ ก็ได้นะครับ Boat Rowboat Rowboat นะครับ ก็คือเป็นเรือพายนะครับ เรือพาย Rowboat ครับ Truck Truck หรืออีกคำหนึ่งที่เขาใช้ก็คือคำว่า lorry lorry นะครับ รถบรรทุกนะครับ Truck หรือว่า lorry Dump truck Dump truck ก็คือรถบรรทุกเทท้ายนะครับ Dump truck นะครับ รถบรรทุกเทท้ายนะครับ เทบรรทุกดินเทท้ายนะครับ ทุกประเภทที่เป็นเทท้ายนะครับ Dump truck Taxi Taxi Police car Police car นะครับ รถตำรวจนะครับ Ambulance Ambulance รถฉุกเฉินนะครับ รถฉุกเฉิน รถพยาบาลนะครับ รถ Emergency Medical Services นะครับ Ambulance นะครับ รถฉุกเฉินนะครับ Crane Crane นะครับ รถปั้นจั่นนะครับ Crane รถเครนนะครับ รถปั้นจั่นนะครับ Crane Tractor Tractor นะครับ รถไถนะครับ Tractor นะครับ ที่ทับศัพท์กันนะรถ tractor นะครับ Cement truck Cement truck นะครับ รถขนปูนนะครับ รถซีเมนต์นะครับ รถปูนนะครับ Cement truck นะครับ นะครับ tank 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 รถถังนะครับ tank นะครับ submarine submarine นะครับ เรือดำน้ำนะครับ submarine โอเคนะครับ นักเรียนสามารถ วกกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝึกกันเยอะๆบ่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ขอให้นักเรียนโชคดีในการฝึก แล้วก็ขอให้ มีความรู้กันเยอะๆนะครับ นะครับคำศัพท์ในหมวดยานพาหนะก็ในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ Goodbye, see you later.